เอายัง
เออ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาดูบรรยากาศนะครับวันนี้เราจะมาดู
ทุ่ง พาเขาไปดูรอบตรงนี้ก่อน
ทุ่งนาแบบ
บ้าน
สวยงาม
แล้วพาไปดูค่ะ เฮ้ยพาไปดูห้องครัวก่อนนะคะ นี่ห้องครัวตู้เย็นห้องน้ำ
ห้องครัวของเรานะครับห้องครัว
ห้องน้ำ
ของเราก็จะเป็นแบบนี้
เออเดี๋ยว นี่มีไหม
ห้องน้ำแล้วก็
มีไมโครเวฟ
ยังสร้างไม่เสร็จ ห้องน้ำอะไร ตู้ไมโครเวฟไม่มีอะไรเลยตู้ไมโครเวฟไม่มีอะไรเลยว่างเปล่า นะมา
แล้วเราจะพาไปดูรอบบ้าน
ชมบรรยากาศด้านนอก
ดูรอบบ้านให้เขาดูรอบบ้าน
ใช่ รอบบ้านนี้ครับที่เราเล่นกัน
นี่ ไงนี่ทุกคนดูนี่
นี่ไงทุกคนเรามาเล่นกันอันนี้ นี่เรามาเล่นอันนี้กัน
ทำคั่วพริกหนูอยู่นะครับไป
ใช่
ค่ะไปค่ะไปค่ะ
ชมบรรยากาศหลังบ้าน มีรถทุกดินด้วย นะ
นี่
มีรถทุกดิน
คลองน้ำอย่างสวยแสนสวยงาม
เลยพวกเราเคยเล่นกันแล้วนะครับ
เคยเล่นน้ำกันนะคะ
ใช่
มันมากนี่
ใช่คลิปก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ
ไม่มันต้องนาน
ใช่ผมขอโทษนะผมขอโทษผมพูดผิด
นี่เฮ้ยขอสัมภาษณ์เร็ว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 
ขอสามชาขอสามชาเร็ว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 ตากล้อง
เร็ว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 
สามชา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 คนนี้ยังไม่ได้เลยคนนี้ยังไม่ได้เลย ไม่ไป ใส่รองเท้าเลยค่ะ
นี่เราจะพาไปดูทั้งในบ้านเราเลยนะบ้านเรามีเยอะ ทั้งบ้านเรามีเยอะนี่กางเกงที่พี่ถอด
ใส่รองเท้าตามมานะตากล้อง
ไม่ไปถึงนู่นด้วยนะ ไปถึงนู่นแล้วมาพวกนี้ด้วยนะ
ไปทางนี้ก่อนนะ ไปตรงนี้
ไม่ออกจากรั้ว
นี่ทุกคนนี่
อันนี้ของเรา นะ ไปดู อุ้ยมีคนเม้นเต็มเลยว่าอยากไปดูห้องส่วนรวมค่ะอยากไปดูห้องพวกพี่สองคน
อันนี้ผมถ่ายกับน้องนะครับ
อุ้ย พี่เขาอยากไปดูห้องส่วนรวมของเราอ่ะ
ก็ได้
ที่เราถ่ายตอนที่เราลงมาค่ะนั่นแหละตอนนั้นแหละค่ะ
นี่ครับ ถ่ายให้เลยตากล้อง นี่นะ บ้านก็ไม่ค่อยรวยมากนะ บ้านก็พออยู่ประมาณกลางมาทุกคนไปดูสระน้ำเราบ้าง มาไปดูสระน้ำเรา
ไม่เดี๋ยวพาเขาไปดูบ้านอีกหลังนึงก่อนไหม พอดีคนรวยอะหา
ตามผมมาตามผมมา
เหยียบหนาม
ถือไม้ไม่ได้ให้แขนมีหมา
พี่เบส
ถึงไม้ก็ต้องใส่หมานะ
อยู่นี่ เออ เรามีบ้านอีกหลังนึงอยู่ไม่ใช่หรอ พี่ระวังนะตรงเดี๋ยวตรงนี้มีงูเห่า
นี่เหรอ พ่อหนูเคยบอก
นี่ค่ะทุกคน
ใช่นี่
อันนี้จะเป็นบ้านคนติดโควิดนะคะ
นี่ก็ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่นะ มาเดี๋ยวผมขอตกปลาก่อน ไปตะก้อนทำอะไรอ่ะ
อะไร
ถ่ายมาหานี่ดิ เร็วๆนะ นี่อันนี้ก็คือตะเกียงตะเกียงตะเกียง ไปแล้วเราก็จะไปทางนี้กันนะตะกล้องมานี่ เร็ว ตะกล้อง
นี่ค่ะหน้าตากล้องดูหน้าตากล้อง อ่ะแต่ได้แท้เป็นน้อง <laughs> พี่เบสอยู่ป.3 หนูอยู่ป.2 นะคะ
ใช่ จ้า
มันเล่นเป็นเด็กปัญญาอ่อนมากเลยทุกคน
ใช้เป็นเด็กปัญญาอ่อนเอาไว้กันหมานะเฮ้ยหมาจริงๆ
ดูดิมันปัญญาอ่อนมากแต่ละวัน
โอ้ย
แต่ละวันมันปัญญาอ่อน
แล้วเราก็จะไปทางนี้กันฐานของเราที่เราเคยสร้างตอนป.1 นะ
คือมันปัญญาอ่อนมากเลย
ผมไม่ได้ปัญญาอ่อน
โอ๊ยแสงเข้า
ไม่เป็นไร นี่ ฐานของเรา ที่เราเคยสร้างกันใช่ไหม ไปแล้วเราไปดูกัน แล้วใบอันนี้ก็เป็นทองอลามเลยนะ ใบอันนี้เป็นทองอลามมากเลย นี่ทองอลามแล้วก็อันนี้ เป็นไม้ทอง แล้วเราก็
ดูสระน้ำของพวกเราสิ
ใช่
แล้วพวกเรา
ผมโยนไม้ถ้าทำเป็นเรือ
ทุกคน
นี่ไงเราเอาอันนี้ไปสร้างบ้าน ผมจำได้นะ แล้วเราก็ชอบยืนกัน นี่
มาเดี๋ยวโยนเองอันนี้นี่ดูมือตากล้องนะ
ใช่ใช่
วิ ลืมใส่แว่นมา
แว่นอะไรวะ
แว่นกรองแสงก็ลืม แม่บอกว่าถ้าเล่นโทรศัพท์ให้ใช้แว่นกรองแสงต้องใส่แว่นกรองแสง ดิฉันลืมเอามา ดิฉันลืมเอาแว่นมาสายตาก็รู้ฉัน
นี่มา เราจะมาหันหน้ามาดูทางนี้
นี่ทุกคนแล้วเราก็จะโยนโทรศัพท์ตะ คลิปลงไปนะ ล้อเล่นล้อเล่นไป
เอามา ไปขึ้นกัน เฮ้ยผมเจอหัวซันตาคลอส
วิ่งมา วิ่ง ของหนู
ไม่ใช่
พี่
ฝากทุกคนกดติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับ บ๊ายบายครับคลิปและจบเลยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ